ภูมิใจเสนอ การดำเนินงานโครงการตามระบบส่งเสริมการเกษตร ปีพุทธศักราช 2564 โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ จัดกิจกรรมการจัดทำแผนรายแปลง จัดทำแผนธุรกิจ ปรับปรุงข้อมูลและติดตามผล ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร เน้นการพัฒนาคุณภาพ การตลาด และการบริหารจัดการกลุ่ม และมีการถ่ายทอดความรู้ เน้นการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และการเชื่อมโยงตลาด
ครับผมบุญเรื่องหนูช่วยประธานแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลบ้านท่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีปัญหาอันดับแรกคือหนึ่งเกษตรกร ขาดความรู้ด้านการดูแลทุเรียนต่างคนต่างไม่รู้ว่าโรคแต่ละอย่างนั้นแก้ปัญหายังไงนะครับจึงทำให้สินค้าเมื่อก่อนนั้นตกต่ำเยอะทีเดียวนะครับได้ผลผลิตไม่คุ้มที่เราลงทุนไปเมื่อทางน้องอามาตย์ได้เข้ามาให้ความรู้โดยเชิญนายกสมาพันธ์ทุเรียนไทยและองค์กรอื่นๆที่มีความรู้ความสามารถ ให้ความรู้เกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรเริ่มแรกก็ประมาณ30 คนรวมกลุ่มกันเพื่อตั้งเป็นทุเรียนแปลงใหญ่ตำบลบ้านท่อง คุณภาพของทุเรียนตัวนี้ของกลุ่ม แปลงใหญ่นั้น ตอนนี้โด่งดังมากนะครับในเรื่องจุดนี้ สาเหตุมาจากเนี่ยจุดนี้นะครับคือจากน้องอามาตย์และก็ ในหลายๆคนมาช่วยกันเพื่อที่จะยกระดับ การทำทุเรียนแปลงใหญ่ให้ขึ้นอยู่ระดับประเทศได้นะครับ
โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรืองานฟิลเดย์ ปีพุทธศักราช 2564 เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเวียงสะ หมู่ที่ 11 บ้านน้ำรอบ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยในการจัดงานดังกล่าว ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานราชการ เอกชน สถานศึกษา รวมทั้งคณะกรรมการสปก.เครือข่าย ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าว มีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 5 ฐานได้แก่ ฐานที่ 1 พืชร่วมยาง ฐานที่ 2 ด้านการปศุสัตว์ ฐานที่ 3 ด้านการประมง ฐานที่ 4 ด้านวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มอาชีพ และด้านที่ 5 กลุ่มสปก.เครือข่ายและแปลงใหญ่ กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร โดยมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ณ สปก.เครือข่าย หมู่ที่ 17 บ้านสวนกล้วย ตำบลบ้านซ่อง ครั้งที่ 2 ณ สปก.เครือข่ายหมู่ที่ 7 ตำบลเวียงสะ อำเภอเวียงสะ และครั้งที่ 3 ณ สปก.เครือข่าย หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านซ่อง จัดการศัตรูพืชชุมชนเขานิพันธ์ มีสมาชิกทั้งหมด 30 ราย โดยรวมตัวกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เฝ้าระวัง การระบาดศัตรูโรคพืช และผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา และมีกำหนดการประชุมทุกวันที่ 15 ของเดือน จัดการดินปุ๋ยชุมชนคลองฉนวน มีสมาชิกทั้งหมด 33 ราย รวมตัวกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และจัดการดินและปุ๋ยร่วมกัน โดยกำหนดให้มีการประชุมทุกวันที่ 19 ของเดือน
การดำเนินงานวิสาหกิจชุมชน
ผมนายสุวัฒน์ดาวเรือง ประธานวิสาหกิจชุมชน การเลี้ยงหมูหลุมบ้านสวนกล้วย ถือว่าเป็นวิสาหกิจชุมชน หนึ่งนะครับที่สามารถยืน และช่วยเหลือสมาชิกได้ในยามที่ สภาวะ วิกฤตทางด้านโควิด และก็เรื่องของ ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยมี สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงสะเป็นพี่เลี้ยง คอยให้ กำลังใจและก็ผลักดันในการขับเคลื่อนครับทำให้การต่อยอดวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนกล้วย เดินไปในทิศทางที่ เหมาะสมนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนาต่อยอดนะครับทำแผน ในการดำเนินการเชิงระบบ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญนอกเหนือจาก ในการ ช่วยกันจัดทำแผนให้ความรู้ให้ความคิดเห็นนะครับ ก็ยังเป็นตัวกลางในการประสานหน่วยงานต่างๆ ที่จะมา ช่วยเหลือเติมเต็มต่อยอดให้กับวิสาหกิจชุมชน
เกษตรกรต้นแบบสาขาไร่นาสวนผสม
สวัสดีครับ ผมนายรังสิตวิรม เจ้าของแปลงบ้านสวนนาตวัด กิจกรรมในแปลงก็จะเป็นรูปแบบเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล การจัดการเรื่องความรู้เรื่องการทำการเกษตรผสมผสาน ได้รับการสนับสนุนเรื่องปัจจัยในการผลิต จาก แปลงที่เมื่อก่อนไม่มีการ ทำการเกษตรเป็นรูปแบบที่ชัดเจนก็ได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆ จาก ท่านเกษตรตำบลจน พัฒนาแปลงเกษตรเป็น แปลงศูนย์เรียนรู้ ให้ประชาชนทั่วไปได้มาศึกษาเรียนรู้ครับ
โครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ผลการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรปี 2564 จำนวนครัวเรือนเกษตรกรในอำเภอเวียงสะจำนวน 9,100 ครัวเรือนในพื้นที่ 5 ตำบล มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไปแล้ว 5,999 ครัวเรือน กิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกร ณ โรงเรียนบ้านเขาปูน ตำบลเขานิพันธ์ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี กิจกรรมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือ อกม.ได้มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมถึงกิจกรรมการดำนา ณ สปก.เครือข่ายบ้านสวนนาตาวัด กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านผลิตเครื่องแกงบ้านหันเพชร ตำบลทุ่งหลวง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ Smart Farmer และ Young Smart Farmer ณ แปลงเรียนรู้ของนายวีรศักดิ์ ศรีสวัสดิ์ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ ณ ตำบลเขานิพันธ์ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี้อำเภอเวียงสะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ว่าจะเป็นแหล่งโบราณสถาน ณ วัดเวียงสะ ตำบลเวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ณ บ้านสวนกล้วย ตำบลบ้านซ่อง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี